<laughs> รายการนี้เพิ่งเริ่ม
เอออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เราถ้าเรา
<laughs>
<laughs> ถ้าเราดูจากสภาพบ้านของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะเห็นได้ว่าไม่ได้เป็นครอบครัวที่มีฐานะนะฮะ
ค่ะ
ถึงแม้คุณพ่อคุณแม่จะบอกว่าอันนี้เป็นที่ทำงานคือคือเชื่อว่าที่บ้านก็คงไม่ได้เป็นคฤหาสน์นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ดูจากงานที่ทำนะฮะซ่อมจักรยานคุณแม่ขายยำอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งไม่ใช่งานที่ได้รายได้เยอะแต่ว่าสามารถที่จะส่งลูกไปเรียนที่ต่างประเทศได้เพราะเห็นต่ออนาคตของลูก
อืม ค่ะ แล้วปายเห็นหน้าคุณพ่อคุณแม่เขาไหมคะว่าที่เขาแบบได้แค่ได้รู้ว่าลูกสบายดีอ่ะคือเขาแบบ
เขาก็มีความสุขแล้วใช่
เขามีพลังเพิ่มขึ้นเขาคงแบบไปซ่อมจักรยานอีกได้อีกเป็นหลายร้อยคันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราดูเคสนี้แล้วนะครับน้องๆนะฮะที่เรียนหนังสืออยู่จะเห็นได้ว่าคุณพ่อคุณแม่ทุ่มเททุกอย่างนะครับให้ให้เราได้สิ่งที่ดีที่สุดให้ได้เรียนในที่ที่ดีที่สุดให้ได้เรียนในที่ที่เราอยากจะได้เรียนนั้นก็
ค่ะ อืม
เต็มที่เหมือนกับที่คุณพ่อคุณแม่เต็มที่กับเรา
ขอบคุณน้องเจนมากๆเลยนะคะที่ให้พวกเราเป็นส่วนร่วมของ
ครับ ครับ
<laughs> การบอกรักทางไกลแบบนี้มันอบอุ่นมากจริงๆถึงแม้จะไกลกันแค่ไหนเนี่ยพิมรู้สึกว่ามันทำให้เรายิ่งรู้ว่าเรารักกันมากขึ้นอีกเยอะ
ครับ ตอนนี้เราจะไปพักกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจมีความรักที่น่าประทับใจอีกมากมายรอคุณอยู่ครับ
ค่ะ
กลับมาสู่รายการมหัศจรรย์แห่งรักนะครับก่อนที่จะพบกับแขกรับเชิญท่านต่อไปอยากจะถามน้องพิมพ์ก่อนฮะว่าตอนน้องพิมพ์อายุสิบห้าซึ่งก็ไม่นานมานี้เองเนี่ยนะครับ
ค่ะ <laughs>
<laughs> ตอนนั้นทำอะไรอยู่ครับ
อุ้ยอายุสิบห้าหน้าที่รับผิดชอบอย่างเดียวเลยคือเรียนหนังสือค่ะไม่มีไม่มีอย่างอื่นที่ต้อง
ครับ ซึ่งตั้งใจไหม
ตั้งตั้งใจ
ตั้งใจ <laughs> ตั้งใจพอสมควรตอนนั้นเรียนหนังสืออย่างเดียว
เรียนหนังสือเรียนพิเศษหมกมุ่นอยู่กับการเรียน
ต้องรับภาระอะไรหนักหนาสาหัส
ไม่เคยเลยกวาดบ้านยังไม่ต้องทำเลยอะ
ไม่มีอะไรกดดันทั้งสิ้น
ไม่มีเลยค่ะ
แต่มีเด็กอายุสิบห้าคนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
จาก เด็กเรียนหนังสือแบบน้องพิมพ์เนี่ยแหละนะฮะแต่ในที่สุดแล้วก้าวเข้ามาสู่การเป็น
ค่ะ
เดอะสตาร์
อ
คนืที่สิบเอ็ด
ม
เชื่อว่าชีวิตเปลี่ยนไปเยอะมากมีเรื่องราวมากมายที่เราจะได้พูดคุยกับเธอนะครับมาตังระดับดาวศรีระวงศ์ครับ
น้องจะมาร้องเพลง
สิ่งที่ไม่น่าเกิดเรื่องที่ไม่เคยคิดไม่เคยฝัน กลับกลายเป็นเรื่องจริงเธอปรากฏกายแล้วในใจฉัน นี่คือรักหรือเปล่า เกิดขึ้นมาโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัว เป็นสิ่งที่เกินคาดฝัน เรื่องอัศจรรย์ของหัวใจ ตั้งแต่เธอเข้ามา ก็เปลี่ยนชีวิตฉันไป จากไม่เคยเชื่อว่ารักแท้มีจริง แต่วันนี้เธอทำให้ทั้งหัวใจฉันมันเปลี่ยนไป ก็เพราะเธอเท่านั้น คืออัศจรรย์ของหัวใจ
ต้อนรับน้องมาตังครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับโอ้ชุดน่ารักมากสวัสดีครับเชิญนั่งก่อน
เชิญค่ะ สิบห้าเองเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมเสียงพลังมันมาจากไหนกันขนาดนั้นนะคะ
นั่นน่ะสิ <laughs> ตอนนี้เชื่อว่าหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไป
ใช่ค่ะ อย่างตอนที่ยังไม่ได้มาเป็นเดอะสตาร์ก็จะอยู่กับเพื่อน
ครับ
อยู่กับ
อืม
อืม
คุยกับใครก็ได้อะไรอย่างงี้ทำ
ค่ะ
ครับ
ทำแบบทำชีวิตให้เป็นปกติแบบเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แต่พอได้เข้ามาอยู่ที่นี่ได้มาเป็นเดอะสตาร์ก็เปลี่ยนไปก็คือแบบทุกคนก็รู้จัก
อืม
ไปไหนมาไหนก็มีคนทักก็ต้องรู้จักวางตัวให้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมแล้ววันนี้นี่แฟนคลับก็มานั่ง
ไหนยกมือหน่อยสิคะ
นะคนไหนแฟนคลับมาตังบ้าง
ฮัลโหล
โอ้โห
นี
เยอะแยะเลย่นะครับ
เพียบ
เรารู้สึกยังไงบ้างอยู่ดีๆ ตอนนี้มีแฟนคลับด้วยเนี่ย
จริงๆ ตั้งแต่เกิดมาหนูไม่เคยคิดว่าจะมีใครมาตามหรือหรือมาชอบอะไรในตัวหนูอยู่แล้ว
อืม
ก็เคยถามแฟนคลับว่าเออแบบทำไมถึงชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอก
อ่า
อืม
ว่าตังมีความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็
ค่ะ
เวลาอยู่บนเวทีมีเสน่ห์ใน
อืม
เออ
การโชว์
อืม
จริงเห็นด้วย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นด้วย
จริงครับ คือนอกจากจะร้องเพลงเก่งแล้วเนี่ยเป็นคือเป็นคนที่แบบ คือถ้าพูดแบบ
ธรรมชาติอะ
เอาล่ะพี่ไม่ได้นึกคำนั้นเลยพี่จะพี่จะใช้คำว่ากวนมากเลย คือเป็นคนที่แบบ
พิมพ์ดูวีที่ป๋าคอมเมนต์
ใช่แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ มันไม่ได้ราบรื่น
ใช่ค่ะก็
เล่าให้ฟังนะครับ
ก็คืออย่างหนูเริ่มร้องเพลงตั้งแต่แปดขวบ
ครับ
คือเป็นเด็กสายประกวดมีงานอะไรก็
สาย
สาย
ประกวดประกวดใช่
ประกวด
ประกวด
ค่ะ จนถึงตอนนี้แล้วก็
อืม
อืม
เข้ามาเดอะสตาร์ก็ยังเรียกว่าประกวดอยู่
ค่ะ
การที่เราเด็กๆแปดขวบแทนที่จะไปวิ่งเล่นกับเพื่อน แต่ว่าต้องไปเดินสายประกวดร้องเพลงที่เรารู้สึกอึดอัดไหมรู้สึก
อืม ชอบไหม
ฉันอยากสนุกอย่างอื่นบ้างอ่ะ
คือ จริงๆ หนูไม่คิดว่าหนูจะได้มาร้องเพลงหรอกแต่ว่า
อืม
พ่อจะชอบเปิดเพลงให้ฟังแล้วก็
อือหือ
อืม
บางทีก็จะเป็นเพลงเพื่อชีวิตเป็นเพลงร็อกอะไรที่พี่ชอบฟังด้วย
อืมอืม
พอฟังไปฟังมาเอ้ยอยากร้องเหมือน
อืม
เพลงที่เราชอบจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ก็เลย
ม
<chuckles>
ร้องไปเรื่อยๆแม่ก็เผอิญมาได้ยิน
อ
อ่าลูกฉันร้องเพลง
อะไรอย่างเงี้ย
ืม
เพราะนี่
<laughs> ก็เลยแบบส่งเข้าประกวดเวทีแรกก็ได้แบบรางวัลชมเชยก็เลยแบบรู้สึกว่าติดใจกับการประกวดก็เลยแข่งมาเรื่อยๆแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็สนับสนุนมาตลอด
งี้ อืม เห็นบอกว่ามีช่วงหนึ่งเบื่อเลยเหมือนแบบไม่สนุกแล้วอะกับการ
คือมันเหนื่อยแล้วก็ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่แบบแข่งทีๆมากแบบเข้ารอบไปวันต่อมาก็มาแข่งอีกเข้า
อืม ค่ะ อืม
อืม
รอบอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบเบื่อแล้วก็เริ่มแบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่าง
อืมอืม อืม
อืม
งี้ก็มีวันหนึ่งแม่มาปลุกบอกว่าเออจะไปแข่งไหมเนี่ยเราเข้ารอบอะไรอย่างงี้ก็แบบ
อืม อืม อืม
อืม
อืม
แม่หนูไม่สบาย
<laughs> หลอก
ไม่ไป ไม่
<laughs>
อืม
ไม่ไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็แบบถ้าไม่อยากประกวดแม่ก็จะไม่พาไปไหนอีกแล้ว
อืมอืม
ไม่พา
อืม
อืม
ไปไหนอีกเลย ไม่ว่าจะมีงานอะไรก็จะไม่บอก
อืม อืม
วันที่ได้ยินแม่พูดแบบนั้นมาตังรู้สึกยังไง
คือแบบมันรู้สึกว่าเฮ้ยแม่เหนื่อยมากับเราแบบเยอะมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบ
อืม
สงสารแม่กับพ่อ
อืม
ก็เลย ตั้งใจว่าจะ เออแบบมีมีเวทีที่มีเงินรางวัลอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบไปแข่งให้แม่แล้วก็เอาเงินมาให้แม่
คือการประกวดร้องเพลงเนี่ยความจริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องทำตามฝันอย่างเดียวคือในฐานะเด็กคนหนึ่งที่ฐานะทางครอบครัวก็ไม่ได้เป็นคนร่ำรวยนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เงินรางวัลเหล่านั้นมันก็มาช่วยครอบครัวเราด้วยซึ่งบังเอิญเป็นสิ่งที่เราทำได้ดี
อืม
ค่ะ
ตอนนี้พอจะเรียกได้ไหมฮะว่าเรารักการร้องเพลงแล้วนะ
ใช่ค่ะ คือตอนนี้แบบกลายเป็นคือส่วนหนึ่งของชีวิต
ตอนนี้ที่เราได้เป็นตำแหน่งเดอะสตาร์แล้วเรารู้สึกว่าเราทำหน้าที่นั้นได้สมบูรณ์หรือยังฮะ
หนูคิดว่ายังมีอีกหลายอย่างที่หนูต้องทำไม่ว่าจะทั้งเรียนแล้วก็เก็บเงินให้ได้เยอะๆแล้วก็แบบเอาส่งให้แม่ให้แม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือเรื่องเงินหนูจะให้แม่จัดการหมด
ครับ อืม ครับ คุณแม่เป็นเสมือนเป็นผู้จัดการส่วนตัวด้วยนะฮะดูแลให้ทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
ดังนั้นเรามาพูดคุยกับคุณแม่ของน้องมาตังกันด้วยเลยดีกว่านะครับขอเชิญคุณแม่ยุบลศรีระวงศ์บนเวทีเลยครับขอเชิญครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่ยังอ้ออยู่เลย
มาเลยครับมานั่งมานั่งด้วยกันเลยครับนั่นน่ะสิครับ
คุณแม่ต้องอ่อนกว่าป๋าแน่เลย
แน่ครับใช่ครับเมื่อกี้เช็คอายุกันแล้วอายุน้อยกว่าผมอีกนะฮะเอ่อเริ่มต้นจากตอนเด็กๆเลยครับคุณแม่ครับทำไมถึงผลักดันให้ลูกไปประกวดเยอะขนาดนั้นนะความรู้สึกตอน
ค่ะ
อ๋อ
นั้นของเราคืออะไรครับ
คือ เราไม่มีโอกาสได้ให้เขาเรียนร้องเพลงค่ะ เราเห็นพรสวรรค์ของเขา ถ้าส่งไปเรียนร้องเพลงมันต้องใช้งบ
อืม ครับ
ค่ะ
แล้ว แล้วที่ต่างจังหวัดมันจะไม่มีโรงเรียนสอนร้องเพลง
อืมอืม อ่า
ค่ะ เราต้องใช้เวทีการประกวดเป็นโรงเรียน
อืม
กรรมการก็คือคุณครูสอนคำคอมเมนต์ของกรรมการทุกเวที แม่ก็จะจดมาแล้วก็จะ
อืม
ให้
มา
โอ้โห
เขามาฝึก
ค่ะ
ดีจังเลยครับเป็นเป็นมุมมองที่เหมือนกับว่าแทนที่เรา
ค่ะ
แจ๋ว
จะไปเรียนร้องเพลงที่ไหนที่หนึ่ง
ค่ะ
ฉันมีโรงเรียนร้องเพลงแบบเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
แล้วมีครูแบบมืออาชีพด้วยบาง
ใช่หลากหลาย
ค่ะ
เวที
ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ที่สำคัญไม่ต้องเสียค่าเรียน
ค่ะ
บางทีได้ตังค์กลับมาด้วยอีกต่างหาก
โอ้คุณแม่ทำธุรกิจเถอะ
ได้เงินรางวัล
นั่นน่ะสิครับดีมากเลยครับแล้ววันที่น้องมาตังเริ่มอิดออดเริ่มบอกว่าไม่อยากร้องเพลงตอนนั้นอย่างแรกเลยคือเราดูออกไหมฮะว่าเอ๊ะนี่คือป่วยจริงหรือเริ่มเบื่อในการร้องเพลง
ค่ะ อืมลูกเริ่มไม่สนุกแล้ว
ดูออกค่ะ
ครับ
ดูออก เพราะว่าด้วย ด้วยวัยของเขา เป็นความโชคดีของคุณแม่ที่
อืม
ที่เราเป็นคุณครู แล้วค่ะ
อ๋อคุณแม่เป็นคุณครูครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้เรารู้ว่าเด็กวัยไหนมันเป็นยังไงค่ะ
อ่า
ค่ะ
เขาจะเริ่มเบื่อช่วงที่อยู่มสอง มสาม
อืม
ซึ่งเป็นวัยรุ่นตอนต้น
อืมกำลังติดเพื่อน
ครับ
ติดเพื่อนเขาจะมีเพื่อนเป็นศูนย์กลาง
เลย ค่ะ
อืม
ทีนี้เขาจะมีวงของเขา เขาก็จะไปมุ่งมั่นไปที่วง
อ๋อ อืม
ทีนี้เราก็คุยกันว่า
อืม
เอาแบบนี้นะ เรามีข้อแลกเปลี่ยนกัน ถ้าหนูจะทำกับวงไปประกวดที่ไหนไปอะไรแม่สนับสนุนแม่ให้โอกาส แต่เวลาส่วนตัวครอบครัวเราเวลามีประกวดหนูก็ต้อง
อืม
ต้องยอมทำช่วงที่ประกวดเดอะสตาร์พิมเชื่อว่าสำหรับเด็กวัยสิบห้าเนี่ยมันเป็นความกดดันที่
ยอม ค่ะ
อืม
ใหญ่หลวงมาก
อืม
ค่ะ
คุณแม่ให้กำลังใจน้องยังไงคะ
ก่อนจะมานี่แม่เตรียมใจไว้แล้วค่ะ คือศึกษารูปแบบรายการหมดแล้ว
สมกับเป็นคุณครูจริงๆวางแผนไว้เรียบร้อย
ค่ะ ศึกษารูปแบบค่ะ
โครงสร้าง
เขียนเป็นผังเลยเนี่ยลูกเดี๋ยว
ค่ะ
บางวันคือแบบหนูตื่น
ค่ะ
ฮะ
มาแม่ก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเข้าบ้านมันจะมีฮะ
แม่รู้
แม่รู้ด้วย
งงก็งง
แม่รู้ได้ไง
ก็แบบเดี๋ยวเข้าบ้านเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีแบบสปอนเซอร์นู่นนี่นั่นแล้วก็แบบมีการเก็บตัวซ้อมเต้นซ้อมร้องเพลงอะไรอย่างงี้แต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์หนูก็
อืมอืม
เออเออ
เหรอคะ
มาคุย
เทรนเนอร์
ก็
กัน
สุด
งงหนูก็งงอ๋ออ๋อเหรอคะอะไรอย่างงี้คือแม่รู้ไปแล้วอะไรอย่างงี้
ค่ะ แล้วแม่ดูแม่ก็อ่าแม่ก็จะเตรียมเพลงเตรียมอะไรอะไรให้เขาไว้เรียบร้อยแล้วก็มาคัดกรองกันอีกว่า
โอ้โหสุดยอด
ครับ
อ่าเป็นไง
สุดยอดคิดไหมตอนนั้นว่าลูกเราจะมาได้ไกลขนาดนี้
<laughs> จริงๆแล้วมั่นใจตอนเข้าแปดคนมั่นใจว่าเขาต้องเข้าเข้าแน่นอน
แล้วพอเข้าไปแล้วไปเจอเจ็ดคนที่เหลือเป็นยังไงฮะเริ่มหวั่นไหวหรือยังฮะ
ตอนเหลือสี่คนมั่นมั่นใจมากขึ้นค่ะ
โอ้โห คุณแม่
ทำไมหนูไม่มั่นใจเลยแม่
คุณแม่ไม่ธรรมดา
หนูรู้สึกว่าโอ
คุณแม่ประสบการณ์
จริง
้
เยอะไง
ๆคราวนี้เนี่ยพอน้องมาตังได้เป็นเดอะสตาร์แล้วนะครับยังมีเรื่องที่ห่วงอยู่ไหมยังมีเรื่องอะไรอยากจะบอกอยากจะสอนลูกคนนี้อยู่ต่ออีกไหมฮะ
โหเยอะ
<laughs> รู้ตัวเลยใช่ไหม
ก็ห่วงก็คือเรื่องเรียนค่ะเรียนนี้สำคัญเพราะว่าวัยนี้
อืม อืม
มันธรรมชาติของวัยนี้ต้องเรียนหนังสือแต่ด้วยเขา
ครับ อืม
มีงานทำด้วยก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิต
อืม
ก็อยากจะให้เขาแบบเต็มที่ทั้งสองอย่าง
ครับ
ค่ะเพราะว่าเรียนก็คืออนาคตด้วย
อืม
งานก็คือความสุข
อืม
เป็นสิ่งเป็นเป็นกำไรที่เราได้รับ แล้วมันเป็นโอกาสที่ไม่ไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆแล้วกว่าจะมีวันนี้มัน มันฝ่าฟันมาเยอะก็อยากจะให้เขารักษาความทรงจำอันนี้ไว้นานๆให้มันอยู่กับเรานานๆคือเขาเป็นความสุขของครอบครัวค่ะ
อืม
อืม
ตังเชื่องั้นแม่เพราะว่าแต่ก่อนแม่จะบ่นตังเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
แล้วมาตังล่ะอยากบอกอะไรคุณแม่บ้างไหมคะ
คือจริงๆอยากจะขอโทษคุณแม่คือตั้งแต่ที่ผ่านมาไม่ว่าหนูจะขี้เกียจร้องเพลงหรือแบบ
อืม
ไม่เห็นความสำคัญของความสามารถหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้หนูก็จะพยายามทำงานตั้งใจทำงานแล้วก็เก็บเงินให้ได้เยอะๆสิ่งที่หนูตั้งใจคืออยากจะสร้างบ้านให้แม่แล้วก็ซื้อรถให้แม่อะไร
อืม
อือหื
อย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
อ
อยากจะขอโทษแล้วก็
จ้า
อยากบอกว่ารักแม่
<laughs>
มาตังลองนึกย้อนกลับไปนะครับด้วยความที่คุณแม่เคี่ยวเข็นเรามาตั้งแต่แปดขวบนะแม่พาเราไปประกวดแบบอย่างที่มาตังเล่าให้ฟังใช่ไหมบางวันรอบรองวันนี้พรุ่งนี้ก็ต้องเข้าชิงแล้วนอนตีสองตอนเช้าไปเรียนตอนเย็นต้องมาประกวดอีก
ใช่ค่ะ
อืม
สิ่งหนึ่งที่มาตังได้ไปก็คือตอนประกวดเดอะสตาร์เนี่ย พี่เชื่อว่ามาตังคงคิดว่า ธรรมดามากเลยฉันผ่านเรื่องเหล่านี้มาหมดแล้วใช่ป่ะ
พอเข้าเดอะสตาร์หนูเริ่มรักการร้องเพลงมากขึ้นเพราะว่า
อืม
มันสนุกอะค่ะเวลาซ้อมกับพี่ๆสนุกแล้วก็
อืม อืม
คุณครูก็แบบหาอะไรใหม่ๆเข้ามาในสมองเข้ามาในความคิดตลอด
อืม ได้เห็นเสน่ห์ของวงการของการร้องเพลงอย่างมืออาชีพถูกไหมคะ
อืม อืม
ใช่ค่ะก็คืออย่างอยู่ในเดอะสตาร์มันจะมีการเรียนรู้หลายอย่างอย่างหนูเต้นไม่เป็นก็มีครูสอนเต้น
คือฮะ อืม อืม
เรียนการแสดง acting อะไรอย่างเงี้ยค่ะร้องเพลงก็ได้ได้แบบมีดีไซน์มากขึ้น
อืม ด้วยความที่คุณแม่เคี่ยวเข็นเรามา นี่คือสิ่งที่ทำให้ ทำให้เราเป็นวันนี้ได้นะครับ
ค่ะ
นี่คือสุดยอดโค้ชสุดยอดผู้จัดการ สุดยอดครูและที่สำคัญ สุดยอดคุณแม่ด้วยขอบคุณทั้งคุณแม่แล้วก็น้องมาตังมากๆนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เออ น่ารักที่สุด
เดี๋ยวน้องมาตังจะยังไม่ไปไหนนะครับ
ค่ะ
ยังอยู่กับเราพูดคุยกับเราต่อไปนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาพบเรื่องราวความรักดีๆจากลูกชายของคุณแม่ค่ะ